มาตามต่อกันที่กรณีการจับกุมชาวโรฮิงญาร่วมร้อยคนที่อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อสองสัปดาห์ก่อนครับทำให้เจ้าหน้าที่พบเบาะแสและขบวนการการค้ามนุษย์ที่เชื่อมโยงกับผู้ร่วมกระบวนการหลายพื้นที่ติดตามจากรายงานของคุณกนกนวลอินสมภักษรครับ
ด้านหลังของดิฉันก็คือศูนย์ช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช และเป็นที่พักของชาวมุสลิมโรฮิงญาที่ถูกจับกุมได้ก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดส่วนใหญ่ขณะนี้ก็มีสุขภาพจิตและร่างกายที่ดีขึ้นค่ะ
ในวันนี้ชาวไทยมุสลิมจากสิบมัสยิดในอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชร่วมกันขอดูอาจากพระเจ้าเพื่อให้อำนวยพรแก่ชาวมุสลิมโรฮิงญา เก้าสิบเก้า คนที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์และขณะนี้อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรหัวไทรหลังถูกจับกุมได้ขณะถูกขนส่งด้วยรถยนต์กระบะ ห้า คันอย่างแออัดถึง หนึ่งร้อยสอง คนและเสียชีวิตถึง สาม คนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งในจำนวนนี้เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบ ปีกว่า ยี่สิบ คน
เอ็นดูนะเออน่าสงสารก็วันแรกๆนะไม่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 ค่อยสมบูรณ์ อ่าแต่ก็พอมาเห็นว่าประชาชนพี่น้องของเรามาช่วยกันก็เออให้อาหารให้ข้าวให้อาหารก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ว่าคุณละคนไหนมีตังอะไรแบบนั้นนะ
โซฟีมูฮัมหมัดล่ามแปลภาษาโรฮิงญาเปิดเผยกับทีมข่าวสำนักข่าวไทยหลังสอบถามชาวโรฮิงญาเกือบทั้งหมดพบว่าส่วนใหญ่ถูกหลอกลวงโดยนายหน้าชาวพม่า
ก็ห้าหมื่นห้าหมื่น ไม่รู้ว่า
ร่วมกับขบวนการค้ามนุษย์ในไทยโดยมีนายหน้าชาวไทยทั้งในจังหวัดระนองและอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาจ่ายเงินค่าหัวชาวโรฮิงญาให้กับนายหน้าชาวพม่ารายละ ห้าพัน บาทโดยบอกว่าจะพาไปอยู่ในประเทศอื่นที่สามารถทำงานและใช้ชีวิตได้โดยไม่ถูกกดดันเหมือนเช่นการอาศัยอยู่ในจังหวัดยะไข่ของพม่า แต่เมื่อมาถึงจังหวัดพังงากลับพบว่ามีการเรียกเงินคนละ ห้าหมื่น บาทหากต้องการให้ญาติมารับตัวออกไปก่อนที่จะนำคนที่เหลือส่งไปยังอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาต่อไป
นายหน้าถามว่าคนไหนญาติพี่น้องมีไหมมีตังไหมมีตังห้าหมื่นก็ติดต่อเราได้ ติดต่อได้แล้วก็กลับได้ เราก็ไม่ทราบว่านายหน้าคนไหนเขาก็ รู้ได้ว่านายหน้าเขาไม่ทราบว่าคนไหนนายหน้า เขาบอกว่าบางคนก็อยู่เรือนนองบางคนก็อยู่เสดาว
เส้นทางของโรฮิงญากลุ่มนี้พบว่าหลบหนีออกจากจังหวัดยะไข่เดินทางมาพร้อมกันราว สี่ร้อย คนอาศัยมากับเรือขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ก่อนถูกลำเลียงลงเรือประมงกลางทะเลลอยลำในน่านน้ำไทยจังหวัดพังงาราวหนึ่งเดือนขึ้นฝั่งที่เกาะแห่งหนึ่งในจังหวัดพังงาโดยถูกแบ่งออกเป็นสี่กลุ่มซุกซ่อนตัวในป่าบนเกาะนานกว่าสองเดือนทำให้โรฮิงญากลุ่มนี้เสียชีวิตในป่าจังหวัดพังงาก่อนหน้านี้ถึงห้าคนซึ่งสาเหตุหนึ่งมาจากการเดินทางที่ยากลำบากนานกว่าสามเดือน
ทารุณทารุณครับทารุณกันสมมุติได้ที่นี้จับได้สดีนะครับสมมุติว่าฝนไปที่สะเดาเนาะตายมากกว่านี้ ก็อาหารไม่มียาไม่มีอะไรไม่มีนี่ปลายุงกัดบ้างอะไรบ้าง บางวันได้กินข้าวบางวันได้ไม่ได้กินข้าว คนไหนญาติมีแล้วมีตังค์แล้วรับไปได้คนไหนไม่มีญาติอาจจะตายมากกว่าครับ
ส่วนความคืบหน้าคดีล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายจับและกำลังเร่งติดตามคนขับรถขนส่งชาวโรฮิงญาที่หลบหนีอีกสามคนซึ่งมีภูมิลำเนาในจังหวัดระนองส่วนการสอบสวนผู้ต้องหาที่จับกุมได้สามคนก่อนหน้านี้หนึ่งในนั้นเป็นผู้จ้างวานยังให้การภาคเศษซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งคลี่คลายคดีเพื่อดำเนินการกับขบวนการค้ามนุษย์ต่อไป กนกนวลอินสมภักษรสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน